การคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่นายหน้าศรีกรุงนะครับ จะต้อง มีความรู้ความเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปของรายได้หรือค่าคอมมิชชั่นนั้น จะต้องคำนวณยังไงบ้างนะครับ วันนี้เรามาดู รายละเอียดกันเลยนะครับ สำหรับสูตรในการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็ยอด นำส่งบริษัทนั้นนะครับ มีวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็คือ สูตรที่ใช้ก็คือ นำเบี้ยรวมภาษีอากรนะครับ มาคูณ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นเบี้ยสุทธิออกมานะครับ หลังจากที่เราได้เบี้ยสุทธิออกมาแล้วนะครับ เราก็ เอาเบี้ยสุทธินี้ไปคูณกับค่าคอมมิชชั่นตามตำแหน่งนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะมี ระดับค่าคอมมิชชั่นที่ไม่เท่ากันนะครับ นั่นก็จะเท่ากับรายได้ของสมาชิก นะครับ เมื่อเราได้รายได้สมาชิกแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ คำนวณยอดนำส่งเข้าบริษัทประกันได้นะครับ โดยเอาเบี้ยรวมภาษีอากรตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มาลบกับ รายได้ของสมาชิกนะครับ ก็จะเป็น ยอดที่นำส่งเข้าบริษัทนะครับ สำหรับตำแหน่งต่างๆนั้นนะครับ ในศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะครับ ก็จะมี เริ่มต้นตั้งแต่ระดับหกนะครับ ระดับหก หลังจากนั้นก็เป็นระดับห้า ระดับสี่ ระดับสาม ระดับสอง แล้วก็ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละระดับนะครับ ก็จะมี รายได้จากค่าคอมมิชชั่นที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็ค่อยไป เจาะลึกรายละเอียดต่างๆนะ ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ บอกให้รู้ว่าเออระดับต่างๆนั้นก็จะมีค่าคอมแตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นจากระดับหกขึ้นไปนะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ค่าคอมมิชชั่นสมาชิกตำแหน่งระดับหกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของเดือนกันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วแต่บริษัทนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประกันชั้นหนึ่ง บริษัทวิริยะนะครับ ประเภทซ่อมอู่นะครับ ประเภทซ่อมอู่ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถ้า อยู่ที่ตำแหน่งระดับหกนะครับ ก็ จะได้รับที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือตัวอย่างของประกันชั้นหนึ่ง บริษัทเออร์โกนะครับ ซ่อมอู่ ค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ของตัวอย่างของบริษัท เอ็ม เอส ไอ จี นะครับ ซ่อมอู่นะครับ ค่าคอมมิชชั่น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่าค่าคอมของแต่ละบริษัทประกันนะครับ ก็จะ ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะเลือก ใช้บริการบริษัทไหนลูกค้าชอบบริษัทไหน นะครับแล้ว ตัวสมาชิกเองนะครับก็จะได้ค่าคอมเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ให้มองเห็นภาพนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับวิธีการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะครับจากใบเสนอราคานะครับ เบี้ยประกันชั้นหนึ่งซ่อมห้างนะครับเมืองไทยประกันภัยนะครับค่าคอม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการนะครับก็คือเอาเบี้ยรวมภาษีอากรนะครับคูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า ก็จะได้เบี้ยสุทธิออกมานะครับซึ่งเบี้ยรวมภาษีอากรนะครับประกันภาคสมัครใจนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อยบาทสิบแปดสตางค์นะครับ ก็คูณ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า นะครับก็จะได้เป็น เบี้ยสุทธิออกมาที่ สองหมื่น สองร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์นะครับหลังจากนั้น ก็เอาเบี้ยสุทธินะครับที่ได้นี้นะครับไปคูณกับค่าคอมมิชชั่นตามตำแหน่ง ก็จะได้ออกมาเป็นรายได้ของสมาชิกนั่นก็คือ สองหมื่น สองร้อยสามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์นะครับคูณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ออกมานะครับเป็นเงิน สองพันสองร้อยสามสิบสองบาท สามสิบเอ็ดสตางค์นะครับอันนี้คือ ค่าคอมมิชชั่นหรือรายได้ของสมาชิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาคำนวณยอดนำส่งเข้าบริษัทนะครับก็คือเอา เบี้ยรวมภาษีอากรนะครับในตอนแรกนะครับลบ รายได้ของสมาชิกหรือค่าคอมที่ได้นะครับ ก็จะได้เป็นยอดนำส่งเข้าบริษัทนะครับ ซึ่งก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทสิบแปดสตางค์นะครับลบด้วย สองพันสองร้อยสามสิบสองบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ นะครับ ก็จะได้ยอดนำส่งที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท แปดสตางค์นะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณ ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับส่วน ในเรื่องของเบี้ยพรบหรือประกันภาคบังคับนะครับก็ ใช้วิธีการคำนวณเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวพรบนี้ครับมีค่าคอมมิชชั่นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราแทนค่าในสูตรนะครับก็คือเอา หกร้อย สี่สิบห้าบาท ยี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับคูณ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้เป็นค่าคอม ของสมาชิกก็คือสามสิบบาทสามสตางค์นะครับ ส่วนยอดนำส่งเข้าบริษัทนะครับก็คือเอาหกร้อยสี่สิบห้าบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วย สามสิบจุดศูนย์สาม บาทนะครับก็จะได้เป็น ยอดนำส่งที่หกร้อยสิบห้าบาทสิบแปดสตางค์นั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการ คำนวณค่าคอมมิชชั่นนะครับไม่ยุ่งยากง่ายๆนะครับ ทำได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการคิดค่าคอม แบบง่ายนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องคิดเองนะครับ โดยนะครับเรา มีผู้ช่วยนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่สาขาหรือน้องแอดมินนะครับ ที่คอยช่วยเหลือเรานะครับ ในเรื่องของการคิดคำนวณ ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ ยอดนำส่งบริษัทประกันให้เรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยอดนำส่งประกันหรือยอดนำส่งพรบนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายสะดวกสบายเหมาะสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ เราเพียงแค่รู้ว่าเออที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ส่วน การคิดคำนวณ จริงๆนั้นเราอาจจะให้น้องเจ้าหน้าที่สาขาหรือน้องแอดมินนะครับ ช่วยคิดให้เลยนะครับ แบบนี้สะดวกสบายกว่านะครับ